การพัฒนาตัวเองครั้งใหญ่ เริ่มต้นแค่เพียงไม่โกหก การพัฒนาตนเองไม่ใช่เรื่องที่ทำครั้งเดียวจบ เชื่อว่าคนที่เข้าใจหรือสนใจเรื่องนี้รู้ดีว่ามันไม่มีที่สิ้นสุด เพราะทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลง ไม่เกิดจากเราก็จากโลกที่เราอาศัยอยู่ โดยส่วนตัวแล้วคิดว่ายังต้องพัฒนาไปอีกเรื่อยๆ แต่มีเรื่องหนึ่งที่นับว่าเป็นการพัฒนาตัวเองหรือการเปลี่ยนแปลงตัวเอง นั่นคือการไม่โกหก ที่เพียงแค่นึกขึ้นมา หลายคนคงมองว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆ และหลายคนก็สงสัยว่ามันช่วยให้อะไรดีขึ้นได้ด้วยหรอ จุดเริ่มต้นของผมมาจากอ่านประโยค คำคมทำนองว่า ถ้าเราพูดความจริง คุณไม่จำเป็นต้องจดจำอะไรเลย ในตอนนั้นผมเห็นด้วยกับประโยคนี้ ด้วยวัยและความคิดที่มีณตอนนั้น ทำให้เกิดการอยู่ดีๆก็คิดอย่างหนักว่า จะทำได้จริงหรอ ในชีวิตเนี้ย แต่ประสบการณ์จากอดีตหลายอย่าง ก็ทำให้เราลองนึกว่า ลองเปลี่ยนตัวเองดูสักหน่อยก็คงไม่เสียหายอะไร การโกหกและปมชีวิต พื้นฐานของการโกหกย่อมมาจากความต้องการที่จะบิดเบือนความจริง ไม่อยากให้อีกฝ่ายได้รับรู้ เบื้องต้นมักเป็นการกลัวความผิด แต่ในอีกด้านการโกหกคือความต้องการให้อีกฝ่ายรู้ถึงสิ่งที่ไม่จริง ในมุมหนึ่งของผมในวัยเด็ก ที่เราอาจจะเคยโดนโกหก หรือได้ฟังเรื่องโกหก โดยในเรื่องที่โกหกนั้น มันทำให้ผู้โกหกรู้สึกดี หากเด็ก คนนั้นไม่เคยมี ไม่เคยได้ หรืออยู่ในสถานะที่ดูด้อยกว่า เช่น บ้านเราก็มีสิ่งนั้นนะ เราก็เคยเล่นของแบบนี้ เราเคยไปที่นั่นแล้วอะ อะไรทำนองนี้ โดยที่เด็กอาจจะถูกจับผิดได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่ มันสะท้อนถึงความเป็นปมด้อยที่ไม่ต่างกับผู้ใหญ่ เพียงแต่ผู้ใหญ่นั้นแยบยลกว่าเด็ก ความไม่ต้องการเสียหน้า การพยายามรักษาศักดิ์ศรี ไปจนถึงความอยากได้ ความอยากมี สิ่งเหล่านั้นก็มีเหตุผลให้ผู้ใหญ่เป็นคนโกหก เพราะไม่ยอมรับตัวเอง และด้วยประกอบกับความคิดว่า ไม่รู้คือโง่ ไม่มีคือต่ำต้อย ไม่เหมือนคือแปลก สังคมที่เอ็นเอียงไปทางนี้บีบให้บางคนมองว่าโกหกเป็นเรื่องที่จำเป็น เสแสร้งบ้างเป็นเรื่องธรรมดา หนักเข้า คนที่รับความกดดันไม่ได้ อาจจะกลายเป็นคนที่รังเกียจความจริง ถ้าพิจารณาดีๆ บางทีเราแค่สร้างปมให้กับตัวเอง ด้วยการโกหกเพียงเพราะว่ากลัวผิด ที่เหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดา แม้มันเป็นพื้นฐานที่มีเหตุผล ตรงไปตรงมา ให้คนโกหกแต่หลายครั้งก็ไม่เป็นเช่นนั้น เพราะบางสิ่งเรารู้แก่ใจว่าทำแล้วผิด แต่ก็ยังอยากทำ หวังใช้การโกหกเป็นเครื่องมือปกปิด มันไม่เหมือนเด็กที่จะทำจานแตก แล้วกลัวว่าจะต้องโกหก เพราะผิดพลาดแล้วกลัวผิด ย่อมแตกต่างรู้ว่า ผิดแต่ก็ยังทำ ณ วันนี้ถ้าเรามีเรื่องที่ตั้งใจทำลงไปแล้ว แต่พูดไม่ได้ หรือมีใครคนหนึ่งที่รู้ไม่ได้ ลองถามตัวเองกลับสิว่า ทำไมต้องทำแบบนั้น ที่นี่แน่มันย่อมกลายเป็นปมในใจเราอย่างหนึ่ง ไม่มากก็น้อย ชีวิตที่ไม่โกหก คงมีบางคนที่ไม่ชอบการโกหก หรือมีชีวิตที่ไม่ค่อยโกหกอยู่แล้ว แต่ส่วนใหญ่ไม่เป็นเช่นนั้น เรามักจะมีบางมุมบางเรื่องที่อยากปกปิด ไม่อยากบอกใคร บางครั้งก็หลอกตัวเองว่าทำไมต้องเปิดเผย ซึ่งมันไม่ผิดอะไรที่คนเราจะมีเรื่องส่วนตัว เพียงแต่ เรื่องที่ไม่ควรเปิดเผย กับเรื่องที่เปิดเผยไม่ได้ มันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ โดยรวมแล้วชีวิตที่ไม่โกหก จะทำได้ก็ต่อเมื่อ เราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีไว้เลย ดังนั้นถ้าเราไม่โกหก เราก็ไม่จำเป็นต้องซ่อนอะไร ในการใช้ชีวิตและความเป็นเรา เช่นไม่กลัวใครจับได้ว่าทำไม่ดี ทุจริต นอกใจ ไม่ซื่อสัตย์ กระทั่งนินทาใคร ซึ่งเมื่อใดที่เราไม่มีวันโกหก เราจะไม่กล้าทำสิ่งเหล่านี้ทันที เพราะหากทำไปแล้ว เราต้องกล้าพูดเปิดเผย กล้าสารภาพนั่นเอง อาจจะมองว่าทำได้ก็ดี หรือเป็นไปไม่ได้หรอก บนความคิดที่ว่าคนเราก็ต้องมีช่วงเวลาที่ทำผิดบ้าง นอกลู่นอกทางกันเล็กน้อยบ้าง ทำไมต้องไปบอกใคร สารภาพใคร ให้มันเสียหาย ปล่อยให้ผ่านๆลืมๆไปดีกว่า ซึ่งมันก็จริงอยู่ว่า ในแง่ที่ไม่จำเป็นต้องไปป่าวประกาศ แต่อย่าลืมว่าในมุมมองการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาตัวเองนั้น มันเริ่มจากความคิดที่ชัดเจน ถ้าเราตั้งใจจะไม่โกหก สิ่งแรกที่เราจะได้ก็คือ การใช้ชีวิตที่ละเอียดขึ้น มีสติและพิจารณามาก ย่อมทำให้เรื่องผิดพลาดและเสียหายน้อยลง หรือหากเกิดก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ที่ไม่ต้องพูด เพียงแต่ถ้าต้องพูด ก็ย่อมไม่เสียหาย สิ่งที่จะได้เพิ่มเติมคือ เรากล้าที่จะขอโทษ เพราะในคนที่กล้ายอมรับ การขอโทษ ย่อมเป็นเรื่องที่ไม่ลำบาก และพร้อมจะทำทันที ดีกว่าเก็บเป็นความโกหก หรือความปกปิดในใจ ประกอบกับหลายสิ่ง จิตใจเราย่อมเบาขึ้นและปลอดโปร่งขึ้น พอทุกเรื่องไม่มีอะไรค้างใจ มันส่งผลให้สมองมีเวลาและโอกาสมากขึ้น ที่จะได้ทำงานด้านสร้างสรรค์ได้ดีกว่านี้ อีกทั้งเราจะได้พบมุมมองใหม่ๆของชีวิต ที่จะได้เข้าใจว่าคนอื่นไม่ได้มานั่งจดจำเรื่องที่ไม่ดีของเรา หรือเรื่องผิดพลาดของเรา เราต่างหากที่เอามันมากดดันตัวเอง เมื่อเราคิดผิดไม่ได้ เราก็กลายเป็นคนกลัวความล้มเหลว ซึ่งกล้าที่จะไม่โกหกนั้น เท่ากับว่าเรากล้าที่จะเจอความล้มเหลวมากขึ้นไปในตัว ยังรวมถึงการไม่ได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง ดังที่กล่าวข้างต้นว่าการโกหกของเราส่วนหนึ่ง บางทีเราทำเพื่อซ่อนความไม่มี ความไม่เท่าเทียม ความอายในสถานะ และตัวตนของเรา ทั้งที่มันไม่จำเป็น คุณกล้าจะพูดว่าเราไม่มีเสน่ห์ เราอ่อนแอ เราไม่เก่งเรื่องนั้น เราโง่เรื่องนี้ เรายังขาดสิ่งนั้น ผลที่ได้คือนอกจากจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้ว เขาพร้อมจะช่วยเหลือคุณ ให้โอกาสหรือคำแนะนำดีๆ สิ่งที่เราขาดตกบกพร่อง มากกว่าการมัวมานั่งสร้างภาพอีกด้วย ผลลัพธ์ต่างๆจากที่กล่าวไป ถ้าเราเป็นคนที่เคยอ่านหรือพอเข้าใจเรื่องการพัฒนาตัวเอง ก็จะนึกออกว่านี่เป็นการเปลี่ยนกรอบความคิด หรือภาษาอังกฤษก็ว่า mindset ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงได้มากอย่างไม่ต้องสงสัย แถมในอีกมุมแม้กระทั่งในวันใดวันหนึ่ง คุณทำสิ่งผิดๆในแบบที่ไม่รู้ หรือเผลอใจทำ แต่เลือกแล้วที่จะไม่โกหก คุณย่อมต้องกล้าสารภาพรับผลสภาวะเช่นนี้ แม้จะผิดจริง แต่จะทำให้เราผ่าน และไม่อยากทำมันอีก ในทางตรงกันข้าม หากเราปิดบังไว้ สิ่งนั้นย่อมดำเนินต่อไปเช่น การนอกใจแฟนแล้วมาสารภาพ มันย่อมจบไปในแบบอีกแง่หนึ่ง อาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ แต่หากเลือกโกหกปกปิด สิ่งนั้นอาจจะเกิดขึ้นได้อีก เราจะวนเวียนอยู่บนความไม่ชัดเจน ทุกข์ พร้อมกับอยู่ในชีวิตที่ไม่พัฒนา อยู่แบบนั้นเป็นวังวน สุดท้ายก็จบไม่สวย เพราะในการโกหกเช่นนี้ เหมือนยืดเวลาทรมานทุกฝ่ายให้นานขึ้น นอกจากทรมานตัวเองและยังทรมานคนอื่นด้วย คุณว่ามันโหดร้ายไปไหม โดยอันที่จริงหากเราเลือกที่จะไม่โกหก เรื่องการนอกใจยังไงก็ยากจะเกิด เพราะนอกใจเราจะต้องกลัวแต่แรก การที่ต้องพูดความจริงเช่นว่าเรามีแฟนแล้ว ก็เป็นการปิดโอกาสให้กับสิ่งที่ไม่ดีไปในตัว ทำได้ก็ดี ส่วนหนึ่งก็ต้องเข้าใจว่าการไม่โกหกไม่ใช่การป่าวประกาศ อยากโพธนาหรือหมายความว่าต้องพูดหมดทุกเรื่อง การไม่โกหกในที่นี้ย่อมเฉพาะเรื่องของเราเอง หากเป็นเรื่องคนอื่นเราก็พูดเสียหมด แบบนี้ไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่โกหก แต่เรียกว่าไร้หัวคิด ต้องเข้าใจกันก่อนว่าการไม่โกหกในที่นี้เป้าหมายคือเพื่อให้ชีวิตตัวเองไปในทางที่ดีขึ้น อาจจะเรียบง่ายขึ้น สงบสุขขึ้น และเป็นตัวของตัวเองขึ้น หากพูดความจริงนั้นแล้วไม่เกี่ยวกับเราหรือกระทบกับใคร เราเพียงไม่พูดถึงไม่ออกความคิดเห็น เงียบย่อมดีกว่า ซึ่งถ้าต้องพูดออกไปแล้วเราต้องโกหกนั้นย่อมไม่ดีเช่นกัน ผลลัพธ์โดยอ้อมจากมุมนี้คือทำให้เราไม่อยากรับรู้เรื่องของคนอื่น เรื่องที่ไม่จำเป็น รวมถึงระวังตนไม่ให้ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ไม่ดี เราจะได้ไม่ต้องพูดไม่ต้องโกหก เพราะเราไม่รู้ และยิ่งไม่ได้สนใจเรื่องของคนอื่น เราก็จะมีเวลาที่จะได้โฟกัสกับเรื่องของตัวเอง ใช้เวลากับเรื่องของตัวเองได้เต็มที่มากขึ้นอีกด้วย อีกทั้งสิ้นที่กล่าวมา คุณผู้ฟังลองไล่เรียงสิว่านี่มันไม่เป็นการพัฒนาตัวเองครั้งใหญ่ได้อย่างไร ในเมื่อเราจะอยู่แต่อย่างกับสิ่งที่ดีๆ ทั้งความคิดและการกระทำในการเปลี่ยนแปลงเพียงเรื่องเดียว แค่ไม่โกหก การไม่โกหกเลยเป็นไปได้ไหม ดูน่าจะเป็นเรื่องที่ยาก แต่ที่จริงแค่โกหกให้น้อยลงชีวิตก็คงดีมากขึ้น ที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งก็คือ หลายคนไม่รู้ว่าโกหกตัวเองอยู่ เรื่องนี้แหละที่น่าจะเป็นปัญหาการพัฒนาตัวเองที่สุด ฟังมาถึงตรงนี้ถ้าหากคุณชื่นชอบสามารถส่งกำลังใจมาที่คอมเมนต์ ไว้พบเจอกันใหม่ใน episode ถัดไป อยากฟังเรื่องไหนสามารถคอมเมนต์มาได้เลย ส่วนใครที่เข้ามาใหม่ชอบอาหารสมองดีๆหรือจิตวิทยาดีๆ เพื่อสร้างความสำเร็จให้กับชีวิตคุณ ยังมีเนื้อหาอย่างนี้อีกมากมายมหาศาลในช่องของผม ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง ไว้พบเจอกันใหม่ episode ถัดไป ผม kaomankai สวัสดีครับ